โอ้แล้ว ว้าวนาเว แล้วยอลือ ลือรักงามน้ำเลือเลืองแล้ว โอพุทธา ว่าพุทธาโอนายโยลือ มโนวังตั้งแต่ตี วิริยะ มโนวังตั้งแต่ตีวิริยาจะไหว้พระพุทธองค์ ที่กระผมบรรจงวัง แล้ววนคุณพระที่รัตนังกระผมวังให้เริ่มทาง จีในทางศิลปิน ให้เที่ยงจับตีกับการปานปีแก้ววิเวกแวววันตนิด แล้วดูมาช่วยประทิศในทางจิน ปอนตะวันมาดันตรงจากองอิน โอแล้วปอนตะวันมาดันตรงจากองอินแล้วไอ้ทิลาปินเจ้าปักใต้ โลกของเราได้รุ่งเรืองแล้วไอ้ทิลาปินเจ้าปักใต้ โลกของเราได้รุ่งเรือง โอละนังลงกลาปีดอน โดตะโลตานผู้มันดา เออตาลผู้ที่เป็นมันดา และนางลงกลาบิดอนตลอดตานผู้มันดาท่านมีคุณค่ายิ่งกว่าใคร พระคุณทรงท่านใหญ่มัน และได้เป็นผู้ให้กำเนิดเกิดกายันท่านคุ้มกันเลี้ยงจนรอด ลูกจึงได้มีทุกข์ตลอดมา จะนั่งลงกรบปิวาทโดประกาศให้มาคุมปัก ให้พระคุณพ่อหรือแม่มาช่วยรักษา อีกตั้งครูอาจารย์นานเขียนจึงได้เรียนโกกาครูกาตาเลกยัน นั่นก็มากมี ครูโม่นั่งตั้งหลายใครจะก็รบ กลาผู้ที่เจนจบในกาบกลอน ออโดอักษรตรี ชุนตนผู้ครูจลาดปราดกวีมากมายมีกาบกลอน ที่ท่านแต่งไว้เป็นนักโจรไทย แล้วนั่งลงกราบครูกุมไม้ตับจับไม้ชีคือคุณพี่เบิ้ลน้อย จึงเป็นผู้ที่คอยแก้เคย ตอนในปากตอนในกับจนจับใจตัดจากนั้นไป นารงนั่งที่เชื่ออาจารย์ยังดังเด่น อาจารย์เนียดหนุ่ยแนะนำไล่ตนก็ได้ต้นกับจิตทุกหรือผิด ที่อาจารย์ได้มองเห็น และจะยุก และจะยกพระคุณไว้เนื้อกล่าวทุกเช้าเย็นโปรดมาเป็นโกลม โดก้าวมาคุมไปปาน และจะจุมนุมเทวดาทั้งหลายให้มาปลอมมาอมลมด้วยปัญญา กองตัวก็ได้แตกฉาน โอแล้วนับตั้งแต่ช่วงเวลานี้ โดจะก็เจอน้องปีจมนิทานแล้วกนาปีเบิ้ลจะบริการ โอแล้วนำผลงานพระเนอแควนว่ากนาปีเบิ้ลจะบริการ โดนนำผลงานพระเนอแควน
เอ่อคนอื่นนะครับกับผมและชาวคณะ เอ่อขอน้อมกราบทำความเคารพ เอ่อไปถึงคุณของพระศรีรัตนตรัย อันได้แก่คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าเตเจ้าทาง ตลอดจนถึงถวด เจ้าเขานะครับถวดเขาเขี้ยวถวดเขาแดง ถวดหุ้มนะครับตลอดจนถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าภาพ ก็คือแม่สำเภานารีตลอดจนถึงแม่สำเภาทองนะครับครูหมอมโนราทุกๆองค์นะครับ เจ้าคณะข้อสักการะบูชา และก็กราบทำความเคารพไปยัง ท่านกำนันนะครับท่านผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนถึง พี่น้องนะครับท่านแขกผู้มีเกียรติที่เดินทางมาชมหนังตะลุงในค่ำคืนนี้ ที่ลืมไม่ได้ครับครับทำความเคารพไปยังคณะเจ้าภาพ ท่านชาวบ้านนะครับ โดยเจ้าพ่อคุณพ่อชลวยและ คุณแม่พรนะครับ และก็น้องเกมผู้ติดต่อประสานงาน นะครับรับหนังตะลุงคณะหนังบุญน้อยตะลุงบันเทิง เข้ามาแสดงนะครับในค่ำคืนนี้ นะครับหลังจาก หนังตะลุงของเรานะครับ จะต้องพักการแสดงมาสามเดือนนะครับ เนื่องจากว่าภัยร้ายจากโควิดนะครับ ตอนนี้เขาก็ปลดล็อกนะครับให้ศิลปิน สามารถที่จะแสดงได้ น้องเข้มก็ได้ติดต่อไปยังทางคณะ นะครับ ให้เข้ามาแสดงหนังตะลุงซึ่งวันนี้ครับเป็นวันพฤหัสนะครับวันดีวันที่สิบแปดนะครับเดือนมิถุนายนผมก็ได้มาพบปะกับพี่น้องนะครับในเขตของ หมู่ที่สองบ้านแหลมส้น นะครับตำบลหัวเขานะครับอำเภอสิงหนคร จังหวัดสงขลานะครับ และคืนนี้ครับการแสดงครับมีการบันทึกนะครับเพื่อจะนำไปลงในช่อง YouTube ช่องศาสตร์โนราหนังตะลุงนะครับ ก็ฝากไว้ครับแฟนๆนะครับที่ได้เข้ามาชมช่อง YouTube นี้นะครับช่วยกันประสานงานสืบสาน นะครับภูมิปัญญาท้องถิ่นศิลปินประจำภาคหนังตะลุงของเรานะครับ ครับผมก็ดีใจคืนนี้ครับที่ได้ เดินทางมาพบปะกับพี่น้องนะครับ สามเดือนเต็มๆกับที่ว่างการแสดงนะครับคืนนี้เป็นคืนแรก รอปฐมฤกษ์นะครับ การแสดงอาจจะคลุกคลักไปมั่งนะครับ เพราะผมเล่นหนังมาสิบห้าปีครับไม่เคยว่างยาวพันนี้ นะครับตอนนี้ถือว่าโรคภัยโควิดมันคลาคลี่คลาย ลดน้อยเบาบางลงไปนะครับ ตรงนี้พี่น้องก็อย่าลืมนะครับรักษาสุขภาพ นะครับอย่าประมาทนะครับ ไปในการใส่เม็ดนะครับล้างมือล้างเจลนะครับ นี่เราก็ อย่าลืมนะครับอย่าประมาทตรงนี้นะครับ ก็คือนี้ครับพี่น้องครับผมจะนำสารานิยายหนังตะลุงนะครับเพื่อมาเล่าสู่กันฟังเพื่อมอบเป็นความสุขความสำราญในรูปแบบของศิลปินพื้นบ้านนะครับ คือนี้ครับจากสารานิยายที่มีชื่อเรื่องว่ากำแพงศักดินานะครับนำมาฝากสำหรับพี่น้อง ทราบแล้วพี่น้องง่ายที่พอเหมาะนะครับกับสายตาติดตามชมนิยายนะครับ ก็คืนนี้ก็ขอบพระคุณนะครับทุกๆท่านนะครับที่มาให้กำลังใจ นะครับป้าป้านานาหลายคน นะครับ ทราบข่าวว่าตรงนี้กับมโนราโรงครู นะครับหรือมโนราหลายๆคณะครับที่มีชื่อเสียงมาแสดงแต่หนังตะลุงนะครับ ถึงระยะหลายปีครับผมก็ได้เข้ามามอบความสุขความสำราญในรูปแบบของศิลปินพื้นบ้านหนังตะลุงคืนนี้นะครับนี่แม่ยกโนราเพียนนะครับนางให้กำลังใจอยู่ นะครับ ไม่ต้องตกใจนะครับนะ ปาร์ตี้ไม่ต้องตกใจนั่งไม่ครับบดก็เบียร์แม่ นะครับ ก็คืนนี้ครับพี่น้องงาเทปอเหมาะกับใจตานะครับติดตามชมในนิยาย ก็ขอบพระคุณท่านเจ้าภาพอย่างสูงกับให้การต้อนรับอย่างดีนะครับ มาตึงก็เลี้ยงชาเย็นเลยนะครับ ชื่นใจ นะครับต้มไก่นะครับมือบุงสดนี่หนังเอ้ยอยู่บนโรง นะครับ นั่นดูมากับกินที่บุงไม่รอดคืนนี้ เตื้อกับข้าวกินร้อยเอาละครับพูดมากไปก็เสียเวลาพี่น้องชมในนิยายนะครับกำแพงศักดินานำมาฝากพี่น้อง นะครับก่อนแสดงหนังตะลุงกับข้อกำลังใจด้านหน้าเวทีปรบมือดังๆสักหนึ่งครั้งครับ ก็ขอบพระคุณมากนะครับ อย่ารีบครับนะครับเดี๋ยวนั่งเลิกแล้วเราแก้จอนะครับไม่ได้ร้องเพลงลงไปให้พี่น้องได้พบกัน บางคนมาแลรูปท้ายว่าไหนนั่งอยู่ล่อต่อเดี๋ยวใจลงไปพบกันข้างหลังนะครับใครจูบใครคลอดกันได้ในใจต่อเดียว นะครับ นี่ก็ของอัดลง YouTube นะครับของอัดไอติมทีครับคืนนี้นะครับติดตามชมนิยายจากชาวคณะนับแต่ช่วงเวลานี้เป็นต้นไปสุดท้ายนี้ครับข้อบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับครูหมอตายายครูหมอมโนรา แม่สัมโพนารีแม่สัมโพทองและครูหมอทุกๆองค์นะครับช่วยคุ้มครองปกปักรักษาพี่น้องประสบแต่ความสุขความเจริญห่างไปจะห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับมีความสุขทุกๆคนติดตามชมนิยายครับ โอ้ โอ้เลวะโอ้ เลวะโออา นะโอเอ โอรักโองาม รักโอโอเอ ขึ้นพบกันวันที่มาจะขอพักเป็นพระอาทิตย์ เอาไว้สะกิดพวกพอง หรือน้องน้องผู้หญิง
ไอ้อย่างนางสีดาน่ารักจริงเธอไม่ทอดทิ้งสัจจัง ในเมื่อครั้งที่สำคัญ ทศปักหลักสามใบไปลงกาไม้มันจะเชยชม ปีรมควัน เธอยอมตายไม่รำรดกับทศกัณฐ์ปราไตมันในสามี ของนางที่ติดตาม ยาวอย่างนางวันทองเพราะรักสองน้องจ่าเจ้า กากีลาวกาล้นชัว เมื่อเธอมีผัวสาม น้องอยากเป็นสตรีที่ดีงามแนวตามเยี่ยงอย่าง น้องหน้านางโมรา อย่าไว้ไฟใจง่ายจงจำจดคาติพดเตือนน้อง ให้ควังคำของพี่เถิดนะ งากทำตามทุกคำวน อหรือที่ซ่อนมาแล้วได้ชื่อว่ายอดนารี น้องเป็นสตรีแห่งเมืองไทย โอ้ได้ชื่อว่ายอดนารี น้องเป็นสตรีแห่งเมืองไทย ศิลปินจะยังอยู่คู่กับภาค ศิลปินจะไม่จากไปง่างหาย ศิลปินจะยังอยู่คู่หญิงชาย ศิลปินจะรับใช้ท่านผู้ชม เจริญสุขสวัสดีครับท่านผู้ชมที่รัก กระผมและชาวคณะ น้อมกราบทำความเคารพพ่อแม่พี่น้องมิตรที่รัก ตลอดจนถึงบรรดาแฟนหนังตะลุงที่น่ารักทุกๆท่าน ค่ำคืนนี้กระผมกราบขอบพระคุณมาอย่างท่านเจ้าภาพ และกราบขอบพระคุณมาอย่างบรรดาแฟนหนังตะลุง ที่น่ารักทุกๆคน ที่ท่านได้เกียรติกับชาวคณะหนังเบิ้ลน้อยตะลุงบันเทิง